โอเคครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีคนดู Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเดี๋ยว part นี้ครับผมนี่ครับดูคลิปกันเลย เดี๋ยวผมจะเอาเจ้ารถเรือนะครับผมแมคโครเรือนะครับผมรถขุดที่เป็นเรือนะครับคันนี้นะครับ ลงน้ำครับไปขุด ลอกคลองครับผมมีคนอยากให้เราลอกคลองครับจัดไปครับผมไม่รู้ลอกได้ป่ะนะ เอ่อพื้นที่มันถ้ามันซื้อที่ไม่ได้มันก็จะลอกมันก็จะขุดไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้ามันแต่ถ้ามันซื้อที่ได้มันก็จะขุดได้นะครับโอเคตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะครับคันนี้คือผมลงมอดขุดทุกที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็สามารถขุดได้นะครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลย ไม่มีกล้องแบบสมจริงให้ดูนะถ้าใครอยากดูก็ ไปดูที่ช่องเทเลเทเทเทเลอร์คาร์เวเตอร์นะครับท่านผู้ชม อ่ารู้สึกว่าผมจะล็อกอยู่นะเนี่ย โอเค อ่า part ที่แล้วเราย้ายมานะทุกคน part ที่แล้วไม่ใช่ว่า part ที่แล้วคือ part ที่แล้วคือคลิปคลิปที่ย้ายมานะครับไม่ใช่ว่าคลิปที่แล้วย้ายมาไม่ใช่นะครับคือ part ที่แล้ว <laughs> ยกลอยอย่างนี้นะ เวอร์เกิน ผมว่าเราเดินหน้าลงจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ เดินหน้าลงดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ค้ำบิดไม่ได้นะครับ อุ๊ยอุ๊ยเชือกกดผิด ติดไอ เอ่อ construction ต้องไปตั้งเป็นปุ่มเดียวกันแล้วเนี่ย เอามึงจะดับเครื่องทำไมเนี่ย โอ้โหเครื่องดับเฉย ไปครับท่านผู้ชมลงไปครับ มาดูกันว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับมันลงได้อยู่แล้วแหละ เราไม่ต้องจิ้มครับว่ามันจะโลมไม่โลมเราต้องไม่ต้องคิดครับ ว่าจะโลมหรือไม่โลมครับ ไม่ต้องคิดเลยไอ้นั้นอ่ะ โลมแค่ไหนเราก็ลอยได้ครับผม โอ้ไม่โลมครับ โอ้เสียงนิ่มมากเลยนะ เสียงนิ่มซาด เออ รู้สึกว่าจะลืมเอามอดซูมมาไม่เป็นไร เอาละครับลงแล้วครับผม นี่มีคนว่าจ้างนะครับท่านผู้ชม ลงแล้วลงแล้วยู ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนี่มีคนว่าจ้างมาให้เราลอกคลองนะครับนี่ผมจัดให้ครับผมจัดให้เยเจอลอกคลองไว้ให้ลอกคลอง ไม่ใช่ลอกคลองเลยลอกเป็นลอกแบบคล้ายๆแบบลอกลอกบงลอกบึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมเอ้ยไอ้เหี้ยมึงลายเกิน ประมาณนี้ คล้ายๆแบบลอกบงลอกบึงนะครับผมนี่ เนาะ สุดจัดแค่สุดจัดจริงว่ะเป็นรถเรือนะครับ <laughs> เออไปเดี๋ยวลงเลย เอาโอ้เอาอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยใจเย็น เฮ้ยฝั่งนี้ยังไม่ลึกเลยท่านผู้ชมเดินได้เลยอ่ะ ฝั่งนี้ไม่ลึกนะครับ ยังยังยังไม่ลึกเท่าไหร่ ประเด็นเลยคือเราจะเดินลอดนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันน้ำไม่กระเพื่อมเหมือน SnowRunner เนาะ SnowRunner แม่งสมจริงอะน้ำกระเพื่อมด้วยนะครับแต่เกมนี้แม่งแพงกว่าแม่งไม่ไม่ไม่กระเพื่อมเลยอะ งงมากเลยอะ เดี๋ยวมันซื้อที่ได้หรือเปล่าวะ ถ้าซื้อที่ไม่ได้ผมต้องแบบ เขาเรียกว่าทำการสมมุติเอานะท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> ตรงน้ำซื้อที่ไม่ได้นะครับซื้อได้แต่แค่ฝั่งนะครับ ฝั่งฝั่งนู้นอ่ะซื้อได้อะเดี๋ยวลองไปขุดฝั่งนู้นดูดิ ซื้อที่ไม่ได้อะท่านผู้ชม น่าเสียดายนะ มันไม่ลึกนะเนี่ยโอ้โหผมอยากขุดให้มันลึกจังวะ เออแล้วตรงนั้นซื้อที่ได้หรือเปล่าวะลองดูดิ เออเนี่ยตรงสะพานตรงเนี้ยอืมโอ้โหสะพานตรงนี้มันก็ซื้อที่ไม่ได้ บ้าจริงเหรอวะ เป็นไง เฮ้ยเดินขึ้นได้ปะเนี่ยติดต้นไม้ดิ เป็นรถขุดที่สามารถที่จะเดิน <laughs> ขึ้นบกก็ได้ เป็นรถรถเรือที่เดินอ่าเขาเรียกว่ารถขุด บกครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ เดินขึ้นบกก็ได้เดินเดินลงน้ำก็ได้ สุดยอดเลยว่ะ สารพัดประโยชน์เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราผมหาที่ขุดก่อนนะท่านผู้ชมนะหาที่ขุดก่อนนะ อืม ก็อย่างว่ามันซื้อที่ไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะขุดได้นะครับ เสียงกล้องเลยว่ะ ชีโอ้โห เอาละเดี๋ยวเราเราจะลองมาขุดตรงนี้ดูนะท่านผู้ชม ข้างๆเอ่อตรงเนี้ยเออริมมันเป็นถนนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดินขึ้นไปเลย โอ้โห เกียดเค เป็นไง เฮ้ยลื่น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 ท่านผู้ชมลื่น ยังกับรถถังเนาะ เราถอยก่อนลื่นว่ะ เย้ มาได้นะ ลื่นลื่นลื่นท่านผู้ชมลื่นลื่นลื่น ลื่นว่ะเอาไงดีมะ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนไหม อืดมาไหม ตวนเออนั่นแหละอืด มึงจะเลื่อนทำไมวะเนี่ยโอ้โห มาเรามีบุกกี้อยู่หรอกกลัวอะไรวะ มา ก็เลื่อนเฉยเลยว่ะ โอเคใช้บุกกี้เกาะช่วยก็ไปได้นะครับ โอ้โหเชี่ยโคตรไกลเลย <laughs> บูมอย่างไกลอ่ะ เดี๋ยวลองขุดตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะขุดได้ประมาณไหนนะครับ ชื่อกดตัว U แล้วก็กดตัว Z เพื่อตั้งค่านะครับให้มันขุดเป็นดินแล้วกันนะครับ เฮ้ยเราอยู่ในโคลนมันก็ต้องเป็นโคลนดิเนาะอ่า นี่ เออ ขุดได้ปะ เย็ดเก้ขุดได้ด้วยเอ้ย มาว่ะ มาดิ เย็ดเก้เอาว่ะ ขุดได้ถึงไหนวะลองดูลองดูดิ อุ้ย ขุดได้ด้วยท่านผู้ชม ไหนดูดิมันขุดได้ถึงไหนวะ ตรงนี้ขุดได้ไหมตรงกลางๆเนี่ย เฮ้ยขุดได้นะ ขุดได้นะเนี่ย เอาว่ะโอ้โหมีอะไรทำแล้วเว้ย <laughs> มีอะไรทำแล้วเว้ย เอาละดูภายในดิ จืดอุ้ยขุดได้นะเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด อือ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันถึงเทไม่ได้วะ โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม เป็นไงรถขุดเรือ โอ้กว่าจะ กว่าจะไปได้ ไปได้ทีละนิดทีละน้อยนะครับผม เอาไหนทำไมตรงเอาตรงนี้มัน เขาเรียกว่ามันมันมันไม่ อันไหนผมลองมันซื้อที่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะไหนผมลองขุดกลางๆตรงนี้ดูดิ เออมันก็ขุดได้นี่ว่ะเนี่ย ทำไมมันขุดได้วะงงว่ะ เจ๊บโอ้ย เออเต็มร้อยโคตรเร็วเลยว่ะ เป็นดินโคลนหมดเลยนะครับทุกคน อื้อหือ สุดจัดว่ะ ตรงนี้รอยเราขุดไปนะครับ มันก็อาจจะไม่ ยุบลงลึก อ่ะเดี๋ยวก็มียุบลงบ้างนะครับ เอ้าทำไมมันมีดินติดอยู่วะ โอ้อันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่ผมเอามาขุดเนี่ย ปึ๊บ จอดอยู่ในน้ำเลยเนาะ ลองลองไปกลางๆดูไหมกลางๆดูเนาะ กลางๆดูนะครับ แบบ ลึกๆเลยอ่ะเดี๋ยวกลางๆนู่นอ่ะ ลึกๆเลยลึกๆเลยไป ถ้ามันลึกมากๆรถรถมันก็จะลอยนะท่านผู้ชม อ่ะลองลองขุดดูนะครับ เอ้ยมันก็ขุดได้นี่หว่า โอ้ยยังไม่หมดเออพวกขุดได้เนาะ โอ้โหนี่เรานั่งอยู่กลางน้ำเลยนะ เอ้ยแม่งสุดจัดจริงว่ะ นั่งอยู่กลางน้ำเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้แต่มันจะเทไม่ได้ครับมันขุดได้แต่มันเทไม่ได้ ตรงนี้ที่มันไม่ได้ซื้อที่มันจะเทไม่ได้นะครับ โอเครู้เรื่องมีมีมีรถดำน้ำปะ <laughs> รถดำน้ำอ่ะไม่ใช่รถดำน้ำแล้วรถดำที่วิ่งอยู่บนน้ำอ่ะมีปะ มันมีปะท่านผู้ชม อันนี้คือแบบโหดจัดเลยนะเนี่ยดูดิ ไม่คือแบบโหดมากเลยนะวิ่ง คือแบบลอยน้ำลอกคลองในน้ำเลยอ่ะโอ้โห โหดจัดเลยว่ะ ช้อปปี้เออเอาอะไรไม่เกี่ยวกันไอ้บ้า โหดจัดเลยนะอันเนี้ย โอ้นี่คือลอยลอยปะ ลอยไม่ลอยครับท่านผู้ชมไม่ลอยนะอันนี้อันนี้คือไม่ลอยนะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยลึกครับ นี่แหละสาเหตุที่เขาให้เรามา ลอกนะครับผม นะแต่ว่าเป็นน่าจะปีนึงครับผมกว่าจะลอกเสร็จ อ่า นานจริง ดูอะดูรถแม่งวิ่งอย่างช้าเดิน ขับอย่างช้า โอ้โห ใครอยากดูการขับแบบสมจริงไปดูในช่อง เธอเทเลอร์เอ็กคาเวเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปตีป่าอยู่ท่านผู้ชมตีป่าไม่ใช่ตีป่าคน ตีป่านะครับเดี๋ยวเราจะไปตีป่ากันเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อ่าคลิปคลิปต่อไปคลิปพรุ่งนี้นะครับผม แต่ไม่รู้จะได้ลงวันไหน อ่าแล้วเออขุดสระแล้วก็ขุดสระด้วย เฮ้ยไม่หมดว่ะ โอ้โห น้ำลึกๆลึกแค่ไหนเราก็ไปได้ครับท่านผู้ชม เหมือนเรืออยู่บนไอ้ SnowRunner เออ เป็นครึ่งรถครึ่งเรือ เนาะ ครึ่งรถครึ่งเรือนะครับ อันนี้ก็ครึ่งรถขุดครึ่งเรือเหมือนกันนะครับผมนะ อ๋อ เวลาจะจอดนะครับนะเวลาจะจอดแล้วก็วิ่งมาข้างบนนะครับ เราจะจอดใช่ไหม ช่วยเวลาจะจอดเราก็มาอย่างนี้ครับผม นี่เวลาจะจอดนะครับ โอ้โห เป็นไง ดับเครื่องครับไปกินข้าวได้ครับผม โอ้ดูลอกขึ้นแม่งมีแต่ดินโคลนทั้งนั้น เออมันโคลนตรงไหนครับเนี่ย ดูดูเอาผลงานเราครับนี่เป็นไง นิดเดียว นี่คือผลงานเราครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันสามารถปรับได้ครับมันไอไอมอดขุดทุกที่เนี่ยมันสามารถปรับให้ขุดลึกขุดหรือขุดตื้นได้นะครับนะท่านผู้ชมมันสามารถปรับได้อันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรไงคือเดิมๆเลยอ่ะ <coughs> มันก็เลยจะเป็นแบบนี้ครับผม นะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า บูมยาวคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวอยากให้เอาไปลอกคลองแบบใหญ่ๆไหมเออเดี๋ยวลอกคลองที่ map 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 แบบคลองเลยอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองลองไปลอกดูนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมลาไปด้วยเจ้าบูมยาวเกือบร้อยตันเลยนะคันนี้เออลาไปก่อนครับสวัสดีครับ